เชาเชายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของผม PlatinumRankWrath กันนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันกับการเล่าเนื้อเรื่องของเกม Fire Emblem The Blazing Blade กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เราจะมาว่ากันต่อจาก part ที่แล้วเนาะซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดู part ก่อนๆที่ผมเคยเล่าไว้ ก็ขอแนะนำว่าให้ไปดู part ก่อนๆกันก่อนนะครับ เพราะถ้าจู่ๆโดดมาดู part นี้ก็อาจจะดูไม่รู้เรื่องได้นะครับ โอเค ตามนั้นเนาะเอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากการเสียชีวิตของเอลเบิร์ต พวกเอริวอร์ดได้เดินทางกลับมาพักที่เมืองท่าบาดอน ซึ่งเอริวอร์ดยังอยู่ในอาการโศกเศร้าจากการที่เพิ่งสูญเสียพ่อไป ทุกคนจึงตัดสินใจให้เขาได้อยู่คนเดียวสักพัก ซึ่งระหว่างนั้นนีเนียนก็ได้เข้ามาหา เพราะเธอรู้สึกผิดที่ตัวเองเป็นต้นเหตุของเรื่องร้ายๆทั้งหมดนี้ ซึ่งเอริวอร์ดก็พยายามปลอบใจว่าเธอไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองถึงเรื่องนี้ แต่ยังไม่ทันจะได้คุยกันเท่าไหร่นีเนียนก็สัมผัสได้ว่ามีศัตรูกำลังบุกมา ได้ยินเช่นนั้น เอริวอร์ดจึงไม่รอช้า รีบออกมาสมทบกับพรรคพวกข้างนอก เพื่อเตรียมรับมือกับศัตรู ซึ่งนีเนียนเองก็เป็นห่วงเอริวอร์ดเลยต้องการที่จะออกไปช่วยสนับสนุนด้วย ดิวที่เห็นอีกฝ่ายยืนการเช่นนั้น ก็เลยแบ่งพลังของตนส่วนหนึ่งให้กับเธอ แม้ว่านีเนียนจะไม่สามารถช่วยต่อสู้ได้ แต่การเต้นของเธอก็มีพลังในการเสริมพลังให้กับพรรคพวก ซึ่งด้วยพลังนี้ก็ทำให้เอริวอร์ดและพรรคพวก เอาชนะทัพศัตรูได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นเอริวอร์ดก็กลับมาเข้มแข็งเหมือนเดิม เพราะเข้าใจแล้วว่านี่ไม่ใช่เวลาจะมาโศกเศร้า และควรที่จะหาทางกำจัดเนอร์เกาให้ได้สักก่อน เขาเสนอกับเฮกเตอร์และลินว่าควรจะไปหากษัตริย์แห่งโอสเตีย หรือก็คือพี่ชายของเฮกเตอร์ เพื่อแจ้งถึงสิ่งที่พวกเขารู้มาทั้งหมดในตอนนี้ และปรึกษากับอีกฝ่ายถึงสิ่งที่ควรทำต่อไป ตัดมาทางด้านของเนอร์เกาที่ยังคงรักษาตัวจากบาดแผล เขาได้สั่งการลูกน้องสองคนที่ชื่อโซเนียกับลิมสเตล่า โดยให้โซเนียใช้งานเหล่าสี่เขี้ยวแห่งกลุ่มเขี้ยวทมิฬให้ไปไล่ล่าและสังหารเอลิวอร์ด และให้ลิมสเตล่าไปรวบรวมพลังชีวิตจากผู้คน เพื่อนำมาช่วยในการรักษาแผลของตนเอง โซเนียได้มายังฐานของกลุ่มเขี้ยวทมิฬและเรียกรวมตัวเหล่าสี่เขี้ยวตามที่ได้รับสั่งมา สี่เขี้ยวที่พูดถึงนี่ก็แบบประมาณว่าจตุรเทพของกลุ่มเขี้ยวทมิฬอะไรประมาณนั้นน่ะนะ ซึ่งสี่คนที่ว่านั้นได้แก่จาฟามือสังหารผู้ไร้หัวใจ เออร์ซูล่าจอมเวทสาวสุดแกร่ง ลอยลีดผู้มีฉายาว่าหมาป่าขาว และลีนัทลีดผู้มีฉายาว่าหมาบ้าคลั่ง ฟังจากนามสกุลก็คงจะพอเดาได้เนาะว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน ซึ่งทั้งสองคนต่างเป็นลูกของเบนดันลีดผู้เป็นหัวหน้าของกลุ่มเขี้ยวทมิฬ ฟังมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวหัวหน้ากลุ่มเขี้ยวทมิฬไม่ใช่เนอร์เกาหรอกเหรอ ก็คือแบบนี้นะใน part ที่แล้วเนี่ยผมเคยเล่าไปแล้วนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มเขี้ยวทมิฬเป็นกลุ่มที่จะสังหารแต่พวกชนชั้นสูงที่ชั่วช้าเท่านั้น ซึ่งกลุ่มนี้ถูกก่อตั้งโดยเบนดันลีดผู้มีจิตใจคุณธรรม โดยที่สมาชิกดั้งเดิมแต่ละคนในกลุ่มนั้นต่างก็เป็นคนดีและแข็งแกร่งทั้งสิ้น ซึ่งเนอร์เกาก็เห็นว่าน่าจะใช้ประโยชน์จากความแข็งแกร่งของกลุ่มนี้เพื่อตัวเองได้เขาก็เลยวางแผนโดยการส่งโซเนียให้ไปแต่งงานกับเบนดันแล้วให้โซเนียกระทำการต่างๆลับหลังเบนดันเปลี่ยนแปลงกลุ่มเขี้ยวทมิฬจากภายในอย่างเช่นกำจัดสมาชิกหน้าเก่าๆแล้วเอาคนของเนอร์เกามาเข้ากลุ่มแล้วก็รับงานสกปรกมากมาย สรุปก็คือเบนดันก็ยังคงเป็นหัวหน้ากลุ่มอยู่แหละนะแต่ก็เหมือนกับว่าเป็นแค่ในฉากหน้าเท่านั้นแหละเพราะเบื้องหลังเนี่ยเนอร์เกาได้ครอบครองกลุ่มไปซะเกือบหมดแล้ว เรื่องของกลุ่มเขี้ยวทมิฬก็ประมาณนี้แหละโอเคเข้าใจกันแล้วนะงั้นก็มาเข้าเรื่องกันต่อเนาะ โซเนียได้สั่งการให้เหล่าสี่เขี้ยวไปไล่ล่าและสังหารเอริวอร์ดซะ ซึ่งเออร์ซูล่ากับจาฟาก็ตอบตกลงอย่างไม่มีข้อกังขาแต่สองพี่น้องลอยกับลีนัทกลับตอบไปประมาณว่าเฮ้ยไม่ต้องมาสั่งหรอกพวกเราจะทำตามเจตจำนงของพ่อเท่านั้นแหละ คือเหมือนกับว่าสองคนนี้เนี่ยมันจะเอะใจไงว่าโซเนียเนี่ยมันไม่ใช่คนดีแล้วก็ไม่น่าไว้ใจก็เลยพูดตอบแบบนั้นออกไปน่ะอะไรประมาณนั้นแหละ ตัดมาทางด้านของเอริวอร์ดพวกเขาได้เดินทางมายังป้อมปราการในโอสเทีย และกำลังรอคอยการมาถึงของกษัตริย์อูเทอร์ แต่ระหว่างนั้นจู่ๆนิวส์ก็หมดสติล้มลงไปนอนกับพื้น เฮกเตอร์ที่เห็นเช่นนั้นตั้งใจจะย้ายร่างของหนุ่มน้อยไปที่ห้องด้านหลัง แต่ดีเนียนกลับขอว่าห้ามย้ายร่างของนิวส์ แม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมแต่ทุกคนก็ยอมทำตามคำขอของเธอ ในตอนนั้นก็มีทหารเข้ามาแจ้งว่าป้อมปราการแห่งนี้กำลังถูกศัตรูลุกรานพวกเอริวอร์ดก็เลยต้องต่อสู้เพื่อปกป้องที่นี่เอาไว้จนกระทั่งอีกฝ่ายเห็นว่าสู้ต่อไม่ไหวและย้อนถอนกำลังไปเอง หลังจากนั้นอูเทอร์ก็ได้มาถึงที่นั่น เอริวอร์ดได้เล่าถึงทุกสิ่งที่พวกเขารู้ให้ฟัง จากนั้นอูเทอร์ก็ได้สอบถามดีเนียนว่าสัมผัสที่อยู่ของเนอร์เกาได้ไหม ดีเนียนก็ตอบว่าสัมผัสได้ว่าเขาอยู่ทางทิศตะวันออกที่ห่างไกลมากๆทำให้ทุกคนรู้ว่าเนอร์เกาอยู่ที่ประเทศเบนในตอนนี้ ถ้าดูจากแผนที่ก็เบนก็จะอยู่ ตรงนี้แหละโอเคเนาะ ซึ่งตอนนี้เนอร์เกากำลังอ่อนแอจึงเป็นโอกาสดีที่พวกเขาควรจะรีบเคลื่อนไหวไปยังเบนแต่อูเทอร์นั้นกลับบอกว่าพวกเขาควรจะไปที่ทะเลทรายนาบาต้าซะก่อนดูจากแผนที่ก็ โอเคตรงนี้แหละจะเห็นได้ว่ามันอยู่คนละทางกันเลยเนาะ ซึ่งอูเทอร์ได้ให้เหตุผลว่าพวกเขาควรจะไปพบกับตำนานที่ยังมีชีวิตซะก่อน แม้จะไม่เข้าใจว่าอูเทอร์หมายถึงอะไรแต่พวกเอริวอร์ดก็เดินทางมาที่ทะเลทรายดาบาต้าตามคำแนะนำของเขา ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเป็นทะเลทรายอากาศก็ต้องร้อนเป็นพิเศษ เอริวอร์ดเป็นห่วงว่านีเนียนอาจจะเป็นลมแดดก็เลยยื่นมือออกมาช่วยพยุงเธอ นีเนียนที่เห็นความใจดีของเธอก็ได้ถามไปว่าทำไมถึงปฏิบัติกับเธอและน้องชายเหมือนอย่างคนปกติ ทั้งที่พวกเธอมีพลังที่ต่างจากคนอื่น เอริวอร์ดก็ตอบว่าแตกต่างจากคนอื่นและมันผิดตรงไหนสิ่งที่เขาเห็นจากเธอก็คือผู้หญิงธรรมดาที่มีจิตใจงดงามเท่านั้น บทพูดอย่างกับพระเอกเลยเนาะเอ๊ะเดี๋ยวมันก็เป็นพระเอกจริงนี่หว่า แต่ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังแอบหวานแหววกันอยู่ดีเนียนก็ได้สังเกตเห็นว่ามีคนกำลังถูกโจมตีอยู่ข้างหน้า ซึ่งดูเหมือนจะเป็นกลุ่มโจรที่กำลังลุมทำร้ายชายคนหนึ่ง พวกเขาจึงไม่รอช้ารีบวิ่งข้ามผืนทรายเข้าไปช่วยคนคนนั้น ระหว่างที่พวกเขากำลังทำการปะทะกับกลุ่มโจร ก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาแล้วช่วยพวกเขาต่อสู้ด้วย ซึ่งพอเข้าไปคุยก็ได้รู้ว่าชื่อของเขาคือฮอกอาย แม้จะไม่เข้าใจว่าเขาเป็นใครแต่ด้วยความช่วยเหลือจากเขาทำให้การรบกับกลุ่มโจรยิ่งง่ายขึ้นกว่าเดิมและเอาชนะพวกนั้นได้อย่างง่ายดาย หลังจากกำจัดโจรไปหมดทุกคนแล้ว ชายคนที่พวกเขาช่วยไว้ก็กล่าวขอบคุณแล้วถามว่าทำไมพวกเขาถึงมาที่นี่ ซึ่งพอเอริวอร์ดตอบว่ามาตามหาตำนานที่ยังมีชีวิตอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะรู้ว่าหมายถึงอะไร แถมดูเหมือนเขาจะรู้จักชายที่ชื่อฮอกอายด้วย ชายคนนั้นและฮอกอายได้นำทางพวกเขาไปยังที่แห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาได้พบกับชายชราที่มีนามว่าอาทอส เพียงแค่ได้ยินชื่อ พวกเอลิวอร์ดก็ตกตะลึง เพราะชายชราตรงหน้าคือ1 ใน 8ของเหล่าผู้เป็นตำนาน น่าจะมีคนสงสัยใช่ไหมว่าตำนานอะไร คือเมื่อประมาณ1,000 ปีก่อนเนี่ยทวีปเอไลท์เนี่ยได้เกิดสงครามครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นสงครามระหว่างมนุษย์และมังกร แน่นอนว่าฝ่ายที่ชนะในสงครามครั้งนั้นก็คือมนุษย์ เนื่องจากว่าฝั่งของพวกเขามีฮีโร่ในตำนาน 8 คน ซึ่งแต่ละคนมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถต่อกรกับมังกรได้ ซึ่งอาทอสนั้นเป็นหนึ่งในฮีโร่ทั้ง 8 จากตำนานนั้นนั่นเอง อาทอสได้กล่าวว่าเนอร์เกานั้นได้ข้ามขอบเขตการเป็นมนุษย์ไปแล้วจากการใช้ศาสตร์ต้องห้ามโบราณ การที่จะกำจัดเขาได้ต้องหาพลังที่เท่าเทียมพอจะต่อกรกับอีกฝ่ายได้ ซึ่งอาทอสก็ได้บอกให้พวกเอริวอร์ดไปยังวิหารแห่งผนึกในประเทศเบน โดยให้ฮอกอายกับอีก2คนตามไปด้วย ซึ่งอีก2คนที่ว่านั้นคือชายที่มีนามว่าเพนกับสาวผมทองผู้เป็นภรรยาของเขานามว่าลุย หลังจากนั้นอาทอสก็ได้ใช้พลัง teleport พวกเอลิวอร์ดทุกคนไปยังนครพีเล่ ที่นั่นเอเลียโนล่าผู้เป็นแม่ของเอลิวอร์ดดีใจมากที่ได้พบหน้าลูกชายของตนอีกครั้ง เอเลียโนล่าขอให้พวกเขาทั้งหมดพักอยู่ที่ปราสาทหนึ่งคืน ซึ่งทั้งเฮกเตอร์กับลินต่างก็เห็นด้วย ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงพักอยู่ที่พีเล่ในคืนนั้น ก่อนจะเริ่มเดินทางไปยังเบนในวันรุ่งขึ้น พวกเอลิวอร์ดเดินทางจนมาถึงเบนในที่สุด แต่ทว่าพวกเขาไม่รู้ตำแหน่งของวิหารแห่งผนึก เนื่องจากว่าเรื่องนี้มีเพียงแค่ครอบครัวกษัตริย์แห่งเบนเท่านั้นที่จะทราบได้ หรือต่อให้ทราบตำแหน่ง การจะไปยังที่นั่นก็อาจก่อให้เกิดสงครามกับเบนได้ ด้วยเหตุนี้เพนกับลุยจึงเสนอตัวที่จะจัดการกับเรื่องนี้ โดยการเข้าไปเจรจากับราชินีของเบน เนื่องจากว่าเฮเลนผู้เป็นราชินีของเบนนั้นเกิดที่ประเทศเอทูเรีย ซึ่งทั้งเพนและลุยต่างก็เป็นชนชั้นสูงของเอทูเรีย ก็คือเหมือนกับเป็นเครือญาติกัน ก็มีโอกาสที่จะเจรจากันได้สำเร็จมากกว่า ตามนั้นนะ เมื่อตกลงกันเช่นนั้น พวกเอลิวอร์ดก็ขอให้พวกเขาทั้งคู่โชคดี ก่อนที่คู่สามีภรรยาจะแยกตัวออกจากกลุ่มไป ในขณะเดียวกันลอยกับลีนัทแห่งสีเขี้ยวก็ได้สังเกตถึงการมาของเอริวอร์ด ลีนัทเสนอให้เข้าไปจัดการพวกเขาได้ทันทีแต่ลอยกลับไม่เห็นด้วยเพราะหากสู้กันตอนนี้อาจทำให้ชาวบ้านแถวนี้โดนลูกหลงไปด้วย ลอยตัดสินใจที่จะไปแจ้งพ่อของตนถึงเรื่องนี้และบอกให้ลีนัทคอยจับตาพวกเอริวอร์ดเอาไว้ แต่ทว่าทันทีที่ลอยลับสายตาไป ลีนัทกลับเลือกที่จะเปิดศึกกับพวกเอริวอร์ดในทันทีโดยการส่งลูกน้องให้ไปประกาศศึกกับอีกฝ่ายก่อนที่จะเคลียร์พื้นที่ขับไล่ชาวบ้านให้ไปหลบในที่ปลอดภัยและเตรียมกำลังสำหรับการรบ ลีนัทนั้นมีฝีมือการต่อสู้ที่แข็งแกร่งสมแล้วที่เป็นหนึ่งในสี่เขี้ยว แต่สุดท้ายแล้วฝ่ายที่ชนะในการต่อสู้ก็คือพวกเอริวอร์ด แต่ถ้าว่าลีนัทที่อ่อนแรงได้ฉวยโอกาสตอนที่อีกฝ่ายเผลอเข้าข้างหลังและล็อกตัวเอริวอร์ดเอาไว้ แต่เอริวอร์ดก็ไม่มีท่าทีหวาดกลัวแต่อย่างใดและบอกกับอีกฝ่ายว่าเขาเห็นว่าอีกฝ่ายพยายามที่จะเคลียร์พื้นที่ไม่ให้ชาวบ้านโดนลูกหลงซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ว่าพวกเขี้ยวทุกคนไม่ใช่คนชั่วร้ายและไม่มีเหตุผลที่จะต้องมาเป็นศัตรูกัน ลีนัทที่ยินเช่นนั้นเข้าใจแล้วว่าอีกฝ่ายไม่ใช่พวกชั่วร้ายจึงยอมปล่อยเอลิวอร์ดและเป็นฝ่ายยอมถอยแต่โดยดี ลีนัทมั่นใจแล้วว่าโซเนียเป็นพวกเชื่อถือไม่ได้และคิดจะปรึกษาเรื่องนี้กับพี่ชายว่าจะเอายังไงต่อ แต่โอกาสนั้นก็ไม่อาจมาถึงได้เพราะลิมสเตล่าได้ปรากฏตัวออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัวและสังหารเขาเพื่อชิงพลังชีวิตไปให้กับเนอร์เกา นั่นทำให้ลอยที่กลับมาเห็นร่างไร้วิญญาณของน้องชายตัวเองเข้าใจผิดว่าเป็นฝีมือของพวกเอลิวอร์ดและคิดที่จะล้างแค้นให้ได้ ตัดมาทางด้านในราชวังของเบนราชาเดสมอนผู้ปกครองประเทศเบนกำลังสนทนากับราชินีเฮเลนถึงเรื่องของพิธีบรรลุนิติภาวะของเซฟิลผู้เป็นลูกชายของพวกเขา ที่จะจัดขึ้นในอีก10 ปีเอ้ยไม่ใช่10 ปีในอีก10 วันข้างหน้า ราชินีเฮเลนนั้นดีใจมากเพราะหลังจากพิธีนี้ลูกชายของเธอจะได้เป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์อย่างเป็นทางการ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ราชาเดสบอนไม่ชอบใจเอาเสียเลย ฟังมาถึงตรงนี้น่าจะมีคนสงสัยแหละว่าฮะทำไมราชาถึงไม่อยากให้ลูกตัวเองสืบทอดราชบัลลังก์ล่ะ คืองี้ที่จริงแล้วเนี่ยเดสมอนถูกบังคับให้แต่งงานกับเฮเลนด้วยเหตุผลทางการเมืองเพราะงั้นถึงแม้จะอยู่ด้วยกันจนมีลูกเนี่ยเขาก็ไม่ได้รักอีกฝ่ายเลย ผู้หญิงที่เดสมอนรักจริงๆนั้นเป็นเพียงสาวสามัญชนธรรมดา ซึ่งในภายหลังเดดมอนก็ไม่สามารถทนกับเรื่องนี้ได้ก็เลยขับไล่เฮเลนกับลูกชายให้ไปอยู่ที่บ้านอื่นแล้วก็เอาหญิงสาวที่ตัวเองรักมาอยู่ในวังจนให้กำเนิดลูกสาวด้วยกัน เพราะงั้นเดดมอนก็เลยพลอยเกลียดเซฟิลไปด้วยด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นลูกที่มาจากผู้หญิงที่ตัวเองไม่ได้รัก ก็ประมาณนั้นแหละนะโอเคเข้าใจกันแล้วเนาะ ในขณะที่ราชินีหัวเราะเยาะใส่อีกฝ่ายที่ลูกชายจะได้สืบทอดราชบัลลังก์ราชาเดสมอนก็ได้พูดขึ้นมาว่าเมื่อคืนไฟเออร์เอมเบมที่เป็นสมบัติระดับชาติของเบนได้ถูกขโมยไป ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการนำเดินพิธีหากไม่มีมันพิธีก็ต้องถูกยกเลิก นั่นทำให้เฮเลนถึงกับเสียฝันในทันทีเธอนั้นมั่นใจว่านี่เป็นฝีมือของอีกฝ่ายที่ไม่ต้องการให้เซฟิลได้สืบทอดราชบัลลังก์ แต่ถึงจะรู้เช่นนั้นก็ไม่อาจทำอะไรได้ ในขณะที่เธอกำลังโศกเศร้าถึงเรื่องนี้หลุยก็ได้เข้ามาหาและถามว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งราชินีก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ในตอนค่ำเพนกับหลุยได้กลับมาหาพวกเอลิวอร์ด ทั้งสองบอกว่าราชินีเฮเลนจะยอมทำตามคำขอหากพวกเขาสามารถนำไฟเออร์เอมเบมกลับมาได้ภายใน 10 วัน เพื่อที่จะสืบหาข้อมูลของไฟเออร์เอมเบมพวกเอลิวอร์ดตัดสินใจที่จะเข้าไปในวังเพื่อสืบหาข้อมูล พวกเขาทั้งสี่ได้แอบลอบเข้าไปในสวนของวังแล้วแอบซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ สิ่งที่พวกเขาได้พบคือราชาเดดมอนที่กำลังสนทนากับโซเนีย บทสนทนาของทั้งสองทำให้รู้ว่าเบนได้ร่วมมือกับกลุ่มเขี้ยวทมิฬแล้วและตอนนี้ไฟเออร์เอมเบมก็ถูกเก็บไว้ในป้อมปราการของเขี้ยวทมิฬ เมื่อได้ทราบถึงข้อมูลสำคัญแล้วพวกเขาก็ออกมาจากปราสาทก่อนที่จะพบว่ามีกลุ่มนักรบไวเวิร์นกำลังรอพวกเขาอยู่ด้านนอกและไม่รอช้าที่จะเปิดศึกในทันที ด้วยสภาพภูมิประเทศที่อยู่บนภูเขาทำให้ฝั่งของนักรบไวเวิร์นได้เปรียบในศึกครั้งนี้ไม่น้อย แต่ถึงอย่างนั้นพวกเอลิวอร์ดก็สามารถที่จะหาทางรับมือข้อได้เปรียบนั้นจนกระทั่งอีกฝ่ายยอมที่จะถอยทัพไปเอง ในตอนนั้นลินก็ได้ไอเดียว่าหากตามรอยของเหล่าพวกที่ถอยทัพไปจะนำทางพวกเขาไปสู่ป้อมปราการของเขี้ยวทมิฬได้ ลินได้ใช้วิชาตามรอยของชาวสคานำทางทุกคนมาถึงป้อมปราการของเขี้ยวทมิฬ พวกเขาทั้งสี่ได้ลอบเข้าไปด้านในแล้วแอบฟังบทสนทนาของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งมาจากโซเนียที่กำลังคุยกับจาฟาว่าให้ไปลอบสังหารองค์ชายแห่งเบนโดยให้ดีโน่ที่เป็นลูกสาวของเธอไปทำภารกิจด้วย ได้ยินเช่นนั้นพวกเอลิวอร์ดก็ตัดสินใจที่จะกลับไปเพื่อหยุดการลอบสังหาร แต่ยังไม่ทันที่จะออกจากเขตป้อมปราการก็โดนคนของกลุ่มเขี้ยวทมิฬเจอตัวเข้าซะก่อน นอกจากนี้ยังมีบาเลียมาล้อมรอบป้อมปราการเอาไว้ทำให้พวกเขาไม่อาจหนีได้ โดยไม่มีทางเลือกพวกเขาต้องต่อสู้กับเหล่าเขี้ยวทมิฬที่นี่ทั้งหมดเพื่อทำให้บาเรียคลายออกซึ่งหลังจากที่สังหารเขี้ยวทมิฬคนสุดท้ายก็พบว่าชายคนนั้นมีไฟเออร์เอมเบลมอยู่กับตัว นั่นทำให้พวกเขาไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไปจึงรีบออกจากที่นั่นเพื่อไปหยุดการลอบสังหารที่จะเกิดขึ้น ตัดมาทางด้านโซเนียเธอได้เรียกจาฟามาคุยก่อนที่จะไปทำภารกิจในคืนนี้แล้วบอกกับอีกฝ่ายว่าหลังจากสังหารองค์ชายแล้วให้ฆ่านีโน่ซะด้วย เนื่องจากองค์ราชาต้องการแพะรับบาปเพื่อไม่ให้เกิดความโกลาหลจากการตายขององค์ชาย คือประมาณว่าถ้าองค์ชายตายแล้วจับตัวมือสังหารไม่ได้มันจะเกิดความโกลาหลไงก็เลยจะใช้นีโน่เนี่ยเป็นแพะรับบาปแบบว่าเฮ้ยนี่ไงเราจัดการสังหารคนที่ฆ่าองค์ชายได้แล้วอะไรประมาณนั้นน่ะนะ จาฟาพยายามพูดเตือนสติอีกฝ่ายว่านั่นลูกสาวเธอนะแต่โซเนียก็ตอบกลับอย่างไม่ใยดีว่ายายเด็กนั่นมันก็เป็นได้แค่ขยะเท่านั้น จาฟาที่ได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งเงียบไม่ต่อปากต่อคำไปมากกว่านี้ ทำให้ไม่อาจทราบได้ว่าในใจของเขากำลังคิดอะไรอยู่ เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อพวกเอริวอร์ดจะหยุดการลอบสังหารได้ทันหรือไม่สาวน้อยนีโน่จะต้องตายด้วยน้ำมือของจาฟาหรือเปล่าหากอยากทราบก็ต้องมาคอยชมกันต่อใน part หน้านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ต้องมาตัดจบตอนเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นแบบนี้แต่ผมกลัวว่าถ้าหากว่ากินเวลาไปมากกว่านี้เนี่ยคลิปเนี่ยมันจะยิ่งออกช้ากว่าเดิมแล้วทุกคนก็จะยิ่งรอนานกว่าเดิมเนาะหวังว่าทุกคนคงจะไม่ว่ากันนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับหากอยากจะพูดคุยหรือติชมใดๆก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้หากอยากจะพูดคุยหรือติดตามผมทางช่องทางอื่นก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ลิงก์ที่ผมลงไว้ใน description ได้เลยนะครับและหวังว่าจะได้เจอทุกท่านอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับบายบี